ดีฮะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องซูเปอร์แฟรงค์อาฮาวันนี้ฮะมาได้ยินมาว่ามันมีเครื่องดื่มน่าอร่อยที่กำลังเป็นกระแสอยู่ตอนนี้เขาว่ากันว่ามันเป็นเครื่องดื่มน้ำปั่นสีม่วงปริศนาใครที่กินเข้าไปจะไปเจออะไรแปลกๆกันฮะเฮ้ยหมาอยากลองอ่ะหมาจำได้ว่าเขาบอกว่ามันเรียกว่า Grimace Shake เฮ้ยหมาอยากลองกิน Grimace Shake หมาจะพาพี่ร็อคไปกินด้วยไปดูกันดีกว่าฮะว่าเราจะเจออะไร Let's go โอ้ยพี่ร็อค
เฮ้ยลูกกระจอกไอ้แฟรงค์และนี่เรายืนอยู่หน้าอะไรวะเนี่ย
เครื่องดื่มม่วงปริศนาไงพี่ร็อคเขากำลังฮิตเลย husky จะมาลองชิมพี่ร็อค
โอ้เห็นแล้วมันเปรี้ยวปากอยากชิมจริงๆเลยนี่มันเครื่องดื่มสีม่วงปั่นๆนี่เอง
เขาว่ากันว่ามันเป็นเครื่องดื่มต้องสาปพี่ร็อค
ยังไงสิ
ก็มีแต่คนบอกว่ากินแล้วมันจะมีอะไรแปลกๆนี่ไงพี่ร็อคหมามาซื้อแล้ว
อ่ะฉันสั่งมาแก้วหนึ่งแล้วกัน
ไหนยังไม่เห็นมีเลยเลยพี่ร็อค
ทำไมเขาบอกว่ามี killer จะ โอ้ no
No นั่นไงกริมเมสโผล่มาตัวเบลเริ่มบัลลักกากพี่ร็อค
ไอตัวโบ้มันมาแล้ว husky ทำไงดีวะเนี่ย
โกยสิฮะหรือเราจะไปทักทายเขาเหรอ
ทักทายอะไรแล้วโอ้โหมัน ไล่สวบทุกคนใน map หมดเลย husky
Oh no พี่ร็อค
อย่าบอกนะ
เว้
เสียงอย่างนั้นไปคนแรกเลยละ husky รีบไปไหนอะ
ลูกพี่ผมแค่อยากมาทักทายพี่ชายกริมเมสอะ
โอ้แล้วจะต้องทำอะไรวะเนี่ยหา item อะไรไม่เจอเลยสักอย่าง
ลูกพี่ต้องหนีอ้าวพี่ร็อคตัวเย่เลยล่ะ
ดี husky
ดีอะพี่ร็อค
เมื่อกี้เราไม่เอาจริงนะเมื่อกี้เราไม่เอาจริง
ใช่อะพี่ร็อคซ้อมเล็กน้อยลูกพี่เมื่อกี้แบบว่าทุกอย่างมันเกิดขึ้นเร็วมาก
ใช่ใช่
ลูกพี่เขาว่ากันว่าเครื่องดื่มสีม่วงเนี่ยถ้ากินแล้วมันจะมีปีศาจกริมเมสออกมา
โอ้โหชัดเจนเลย husky แกบอกช้าไปหน่อยนึงนะ
มาก็เพิ่งรู้เหมือนกันพี่ร็อคมันออกจะดูน่าอร่อย
แต่ไม่เป็นไร husky เราต้องกลับไปแก้มือกันซะหน่อยแล้ว
คราวนี้เราจะต้องทำภารกิจและหลบซ่อนปีศาจออกไปให้ได้
ใช่
เย้ยพี่ร็อคตรงนี้มันสามารถเลือกได้ด้วยว่าจะให้ปีศาจเป็น player เป็น bot หรือว่าเป็นโหมดติดเชื้อพี่ร็อค
เอ้ยแล้วถ้าเกิดเป็นบอทมันจะอ่อนเปล่าวะ
ลองไหมอ่ะ
ไม่ทันละทันไหมเนี่ย
เฮ้อ oh no พี่ร็อคคะแนนมันเสมอกันนี่เน่ husky มาซื้อน้ำปั่นอีกแล้วฮะขอ Grimace Shake ลูกพี่หมาเจอปืนเลยไม่รู้
เก็บมาก่อนเลย husky ฉันเจอจุนแจแล้ว
ว้าวลูกพี่ husky มีปืนสุดหล่อเหลาเอามาชาร์จก่อน
บอกเลยว่ารอบนี้โอ้ husky
ลูกพี่ดู
husky หลังแกดูเดินเลยล่ะ
นี่ เนี่ย husky ยิงกริมเมสด้วยปืนไฟฟ้าพี่หรอก
โอ้เขาสับสนและมึนงงแล้ว husky สุดยอดไปเลย husky เราต้องเปิดประตูเข้าไปในกุญแจสีชมพู
พี่ล็อกหมามุดเข้ามาในห้องน้ำแล้ว
husky เขากำลังตามไล่แกอยู่
พี่ล็อกดูดิหมาเล่นแบบว่าหนังแค่กับกริมเมสพี่ล็อก
ดีแล้ว husky แกถ่วงนาฬิกาเขาไว้เพื่อนกำลังแบบทำภารกิจกันอย่างขมักเขม้น
พี่ล็อกดูดิเขายังไม่ล้มเลิกกับการไล่สวม husky
husky แกขยับไปไหนไม่ได้เลยเหรอ
พี่เรามาออกไปจากตรงนี้ไม่ได้
husky สู้เขา husky
ลูกไปดู
ดูยังไงฉันกำลังทำภารกิจอยู่
husky ก่อย
husky มาเร็วเข้ามาในห้องครัวเร็วตอนนี้ฉันเข้ามาในห้อง server room แล้ว
พี่เราห้องครัวคือตรงไหน
ฉันขึ้นไปรับแกก็ได้มา husky มา
ลูกพี่หมาชาร์จปืนไฟฟ้ามาเรียบร้อย
เดินไปนี่แล้วห้อง server room อยู่ตรงนี้
ว้าวห้องเซิร์ฟเวอร์มีคอมพิวเตอร์ด้วยพี่ล็อก
มีอะไรให้เล่นบ้าง Facebook Twitter YouTube มีไหม
ว้าวพี่ล็อกมันมีหลอดทดลองอะไรไม่รู้หรือว่านี่มันเป็นที่สร้างพี่ชายกริมเมสอะ
จริงด้วย husky หรือว่าน้ำปั่นมันจะมาจากไอ้ท่อพวกนี้นี่ไงมีสีชมพูน้ำเงินม่วงเสียงอะไรอะ
husky ชาร์จไฟรอแล้วพี่ล็อก
husky ฉันจำได้ว่าเราต้องไปออกประตูหน้า
โอ้นี่ไงพี่ล็อกเพื่อนๆมุดทางนี้กันพี่ล็อก
เราต้องไปออกประตูหน้าของร้านฟาสมันไป
oh no พี่ล็อกปืน husky ยิงไม่ได้
โอ้ยแกจุกเลยจุกเลยจุกมาเลยเร็วก็เลย husky เร็วนี่ชาร์จตรงนี้ชาร์จตรงนี้เอาชาร์จไม่ได้อีก cooldown
เพื่อนมาเปิดตะปูเร็วเข้าเราจะได้ออกไปจากที่นี่
เพื่อนเพื่อนเอาสว่านไปไว้ไหนอะสว่านอยู่กับใครอะเพื่อน
oh no พี่ล็อกพี่ชายที่มีสว่านตุเย่เหรอ
ไม่รู้ husky แล้วยิงสว่านมันจะ drop ไหมเนี่ย
พี่ชายหายไปไหนอะนี่ไงพี่ชายมาเร็วเข้า
พี่ชายเร็วกว่านี้ได้ไหมพี่ชาย
พี่ล็อกเขาอม item
อย่าอมไอแท้มันไม่ใช่ลูกอมมาแล้วมาเปิดประตูแล้ว
ลูกพี่ชายภูมิเขาไม่ยอมเอาที่เปิดประตูมา
โอ้พี่ชายขี้พี่ชายขี้อย่าทำแบบนี้เลยขอร้อง
แล้วพี่ล็อกกับเจ๊ผู้หญิงเป็นอะไรลื่นล้มเหรอ
เป็นอะไรวะเนี่ยอยู่ดีๆก็กระจัดกระจายหงายเงิบ
ลูกพี่อีก8 วิหมาจะชาร์จปืนได้
ต่อให้แกยิงเขาอีก10 ทีแล้วก็ออกไปจากที่นี่ไม่ได้ husky เราต้องการสว่านอันนั้น
พี่ชายมาเร็วเข้า หนินเนี่ย husky ช็อตเร็วเข้าพี่ชายภูมิมาเปิดประตูเร็วเข้า
พี่ชายเร็วพี่ชายขอร้องล่ะพี่ชายขอร้องละ please
แล้วเขาเอาที่เปิดประตูไปไว้ไหนอะ
no สว่านหายไปแล้ว husky สวยแล้วคราวเนี้ย
no no พี่ชายเอาไปเปลี่ยนกับกุญแจม่วงทำไม
เพื่ออะไรเพื่ออะไรนี่ทำไม
เขาเอาสว่านไปซ่อนพี่เหรอ
no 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 เราไปซื้อใหม่โฮมโปรได้ไหมเนี่ย
พี่ชายคนนั้นเป็น impostor แน่นอนพี่เหรอ
อ๋อ no มีคนเปิดแล้ว husky จังหวะนี้แหละมีคนเปิดตะปูแล้ว
มีคนเปิดประตูแล้วพี่ล็อก oh no กริมเมสยืนดักอยู่ตรงนี้พี่เหรอ
มันเดี๋ยวฉันรอเองยังไงแกต้องรอดออกไปให้ได้ husky ไปแล้วจังหวะนี้แหละฉันรอแล้ว
no no พี่ล็อกเขาไล่ตูด husky มาพี่ล็อก
ไปแล้ว husky จังหวะนี้แหละ
เราจะต้องออกได้พี่ล็อก แดแด
เจ๊
เย้
อย่างนี้ตั้ง
จืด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  ครั้งนี้หมาจะทำภารกิจบ้าง
จัดไป husky เดี๋ยวฉันล่อให้เอง
พี่ล็อกพี่ชายกริมเมสวิ่งไล่ฮัสกี้เบอร์
เมื่อกี้หมาตัวไหนพูดว่าเดี๋ยว husky จะทำภารกิจเองวะ
พี่ล็อกกันเดี๋ยวหมาจะสะกดรอยตามพี่ชายกริมเมสคนนี้
ฉันกำลังหนังแข่งกับพี่ฉันกำลัง
พี่ล็อกเป็นผงไปแล้วอะทุกคน
ตามไปติดๆอดี husky
ดีอะพี่ล็อก
โถถังพวกเราที่น่าสงสาร
เจ้ยพี่ล็อกหมาเพิ่งเห็นนี่มีกริมเมสซ่อนตัวอยู่ตรงนี้ด้วย ลูกพี่เรามาช้อปปิ้งดีกว่ามีอะไรให้ช้อปปิ้งบ้างอะ
เรามีตังพอแล้วเหรอ
นี่ไงมันมีกริมเมสซอสมะเขือเทศด้วยพี่ล็อกคืออะไรอะ
อ๋อนี่ไงจะซื้อกิมเมสแบบเขียวๆได้ด้วยนี่ฉันชอบสีเขียวจัดไปซื้อเลย
โอ้พี่ล็อกมันมีกับปีดักด้วยแต่ว่าแพงมากพี่ล็อก
ไม่มีตังค์
มี ability ความสามารถพิเศษด้วยพี่ล็อก
ฉันว่าแกซื้ออะไรก็ได้ที่ทำให้ชีวิตยืนยงยืนยาวขึ้นนะไอ husky
มีมีดน่ารักปุกปิกพี่ล็อกแต่ตังค์ไม่พอ
ตังค์ไม่พอสักอย่าง
เฮ้อลูกพี่มีแต่คนโหวตโหมด infection
มันจะเป็นยังไงมันจะติดเชื้อไอตัวม่วงๆนี่เหรอ
เย้ยลูกพี่แปลว่าโหมดนี้พวกเราจะโดนติดเชื้อและกลายเป็นกริเมสกันหมดเหรอฮะ
นั่นสิงั้นเราต้องรีบเก็บจุนแจก่อนนี่ฉันเก็บอะไรวะสีชมพู
เราต้องรีบโกย no no พี่ล็อกนี่ไงเขาเกิดดักหน้าเราเลยอ่ะ
โอ้โหจะมีกุญแจอะไรวะเนี่ยกุญแจม่วง
โอ้ no พี่ล็อกมามุดไม่ได้
โอ้ดูดิปากเขาเลยซอสมะเขือเทศด้วยจังหวะนี้แหละ husky ใครมีกุญแจสีเย้
เย้เพื่อนเปิดกุญแจแล้ว
จะมีกุญแจสีดำกุญแจสีดำเปิดห้องนี้ได้เปิดห้องเก็บความเย็นได้
โอ้ no พี่ล็อกมีกิมเมสสองตัวแล้ว
อ๋อโนตัวเดียวก็แย่อยู่แล้วจะมี
No no พี่ล็อกหมากลายเป็นกริมเมส เฮ้อเฮ้อฮ่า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  ฮู้ฮู้ฮ่าฮ่าฮ่าทุกคนมากินน้ำปั่นหรรษากันเถอะ
โอ้โหเพื่อนเหลือคนเดียวเพื่อนจะรอดได้ไงวะเนี่ย
พี่ล็อกมันวางกับปีดักได้ด้วย
นี่ไงฉันวางไว้ตรงนี้ละเจ๊เกิร์ก
พี่ล็อกรองเท้าคืออะไร
อ๋อมันทำให้เราวิ่งเร็วขึ้นหรือเปล่า husky โอ้ใช่เลยนี่ไงมี ฝุ่นตลบอบอวน
ว้าวตกมันวิ่งเร็วขึ้นแป๊บหนึ่งอ้าวพี่ล็อกตุยเย่กันหมดแมปแล้วพี่ล็อก
จะไปรอดได้ไงอ่ะโอ้โหติดเชื้อกันขนาดนั้นอ่ะ
ลูกพี่หมาไม่อยากเล่นติดเชื้อมันเร็วไปนี่แน่เอาอันนี้เลยอะ
ฉันอยากไปในตัวม่วงๆบ้างอ่ะ husky ทำไงดีอ่ะ
หมาก็อยากเป็นนะพี่แล้วตอนนี้หมามีเปอร์เซ็นต์ที่กลายเป็นตัวม่วง 31% นะ
โอ้เท่ากันเลย
ขอ husky เป็นหน่อย
ขอเป็นหน่อยเด้
เย้ลูกพี่ husky ได้เป็น
โมเปล่า
ฮ่าฮ่านี่ไง husky อยู่กับเครื่องดื่มสีม่วงดีจ้าเบอร์
หวายเกิดมาโดนช็อตเลยหวายหวายหวายยืนงง
หน่อยเนี่ยโอ้ยมึนหัวหกอารมณ์พี่หรอก
ยืนงงในดงเบคอนไปแล้วกัน
พี่ล็อก husky โดนยิงต่อเนื่องมาเจ็บปวด นินเนี่ยวางกับปีดักเอาไว้
โอ้โหมันร้ายกาจมีการวางกับปีดงกับปีดัก
นินเนี่ยสวบเพื่อน
โอ้ย อ๋อโนประตูยังเปิดไม่ได้เลยเพื่อนจะตูจะหมดแล้วหรอไม่ no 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 no
นินเนี่ยเจ๋ผู้หญิงคนนี้ตัวแตกไปแล้ว
อ๋อ husky มันยังโหดตามเคยสัญชาตญาณสัตว์ป่าของมันรุนแรงจริงๆไม่ต้องมาเรียกเลย
พี่เหรอ หมาจะปล่อยพลัง husky ตกมันแล้วนะ
ไม่เป็นไรทุกคนเราปล่อยมันสบคนอื่นไปเราทยอยทำภารกิจแบบเงียบๆ
ครับพี่ชายหัวกบนินเน่
ตอนนี้มันไม่รู้หรอกว่าเราอะเปิดกุญแจขาวกำลังลงไปห้องใต้ดินแล้วทุกคน
พี่ล็อกหมามีข่าวดีบอก
ว่าอะไรสิ
เหลือพี่ล็อกคนเดียว
จริงเปล่าโม้เปล่า
ดีฮะพี่ล็อก
แกไม่รู้หรอกว่าฉันอยู่ไหนอะ
นั่นไงหมาเห็นพี่ล็อกแล้ว
โนโนมันเห็นมารมาจริงๆนี่มันไม่ได้โม้นี่หว่าทำไงดีวะทำไงดีวะ
อ๋ อพี่ล็อก
เฮ้ ไม่เป็นไรวิชาจุก
ลูกพี่หมาไม่จับลูกพี่ก็ได้นะคะแต่ลูกพี่ต้องบอกก่อนว่า husky น่ารักหมอ ฮ่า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  ทุกคนดูนั่นสิ
No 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 ไม่เราต้องสู้ชีวิตสปิริตไฟลุกโชน no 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 เจ๊มาช่วยกันหน่อยเจ๊มาช่วยกันหน่อย ไปกับปั๊บ
เฮ้อ ก็พี่เราไม่บอกว่า husky น่ารักหมอ
จำตุยก็ได้วะ
นินแนววางกับดักไว้หน้าประตูเจ๊เบคอนพี่ลองดูดิเขาออกมาไม่ได้อะ
โอ้ย husky แกจะกำจัดก็กำจัดเลยอย่ามาเล่นกับเหยื่อแบบนี้สิวะ
พี่ลองดูดิหมาแกล้งเจ๊เบคอนคนนั้นน่ะ
เร็วเร็วเจ๊เขากลัวจะแย่แล้ว
แดแด ดีแดแด
<laughs>
แดแดดีแดแด
ทุกคนดูความเลือดเย็นของไอ้ husky ดิดูดิ
อ๋อผมยืนบังประตู
ไอ้ husky
เน่เน่
โคตรโหดเลย
อ๋อเจ๊ตัวแตกไปแล้วโอ้พี่เรามีพี่ชายหัวทรงเทระเบิดเข้ามาใหม่ด้วย
โอ้โหเข้ามาให้มันสวบทีละคนเจริญแต่โอ้พี่ชายพี่ชายหนีไปแล้วพี่ชาย
หมาว่ากับปีดักไว้
พี่ชายหนีไปแล้วพี่ชายอ๋อ no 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 เอาทยอยเข้ามาตุยอีกคนแล้วเอาเข้าไปเอาเข้าไป
ว้าวมีคนเข้ามาให้ husky สวบอีกแล้วพี่เหรอ
<laughs> เร็วเหอะ husky เร็วเถอะ
นี่เลย husky จะตกมันแล้ว husky attack จ้า
วายเขาจุกได้อะวาย husky วาย
เฮ้ยพี่ชาย
เอาเข้าห้องนั้นก็เสร็จดิพี่ชาย <laughs> โธ่จ้ะโอ้โหโดนกระโดดข้ามหัว
ฮ่าฮ่า husky เป็นผู้ชนะ
จำไว้เลย husky ไอหมาโหด ฉันคือกำแพง
โถพี่หลอกที่น่าสงสาร
<laughs> เมื่อกี้ใครทำอะไรไว้วะฮะ
เฮ้ยอะไรพี่หลอกโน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 พี่หลอก
<laughs> สองตัว
ลูกพี่
สองตัวรวดเลยบอกเลย
หน่อยนะลูกพี่กลายเป็นปีศาจเหรอฮะ
ใช่แล้วยังไงล่ะ husky
แล้วทำไมตัวพี่ล็อกมันเป็นสีฟ้า
อ่ะฉันซื้อ skin ยังไงล่ะนี่มี boost ความเร็วความ speed ด้วยไปไหนพี่ชายไปไหนไปไหน
ลูกพี่มองไกลๆเหมือนมันฝรั่งเน่าพี่เรา
เออเหมือนจริงด้วยอ้าวจบเร็วเลย no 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 มีคนแค่นั้นเองอะเนี่ยอ๋อได้เล่นอยู่แป๊บเดียวบาย
โถพี่ล็อกที่น่าสงสารอุตส่าห์ได้เป็นปีศาจได้เป็นแป๊บเดียวเองทุกคน
โถไม่น่ารีบสวบคนอื่นเลย
ลูกพี่ตรงนี้มันมี obby ให้เล่นแก้เหงาด้วยพี่ล็อก
เล่นแค่เสียใจหน่อยดีกว่า
เล่นแล้วได้อะไรอะพี่ล็อก
อ๋อเล่น obby ก็ยังตก
ลูกพี่เราโดด obby ไปทำไม
นั่นนะเจ
นี่ไงเข้าเกมแล้วพี่ล็อก
ฉันไม่ได้เป็นแล้วไม่อยากเล่นแล้ว
โถไม่ได้เป็นคู่เลยพี่ล็อก
No
นั่นแหละค่ะทุกคนการมากินน้ำปั่นปริศนาแล้วก็เอาชีวิตรอดจากกริมเมสของพวกเราถ้าทุกคนชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้หมาแล้วก็ลูกพี่ด้วยนะ oh no พี่ร็อคนี่มันโหมด infection นี่นะ
อ๋อโดดยิงตัวเดียวไม่พอมีตั้งสองตัว
หมาจะว่ายน้ำหนีเบอร์
อย่า husky
ลูกพี่
ไม่ต้องมา husky อย่าฉันนี่ฉันจุก
เมื่อกี้พี่ล็อกสวบ husky นี่เน่
ฉันบอกแล้ว
เฮ้อเจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคนบ๊ายบาย